สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนล นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนูอีกหนึ่งเมนูครับผมนั่นคือเมนูราดหน้าหมูหมักครับผมเมนูง่ายๆแสนอร่อยครับวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันครับ ผมอันดับแรกนะทุกคนเราจะทำการหมักหมูก่อนนะครับผมนี่อันดับแรกเราใส่นี่เลยครับผม ใส่ไปครับ ซีอิ๊วขาวนะทุกคนประมาณช้อนกว่าๆนะครับผม จากนั้นตามด้วยนี่ครับผม ซอสหอยนางรม ผงชูรสครับ ครับผม แล้วก็นี่ครับตามด้วยน้ำตาลทรายทุกคน นี่ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคน ครับผม นี่ครับแป้งมันนะครับผม และก็นี่ครับผมพริกไทยดำนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับทุกคน ไข่ไก่นะครับ ทุกคนจากนั้นก็ทำการ นี่ เราจะหมักคลุกเคล้าให้เนื้อหมูนุ่มและอร่อยนะครับผม ครับจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบนาทีนะทุกคน นี่นะครับผม ครับผม ส่วนเส้นเราจะเป็นเส้นใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการคลุกเคล้าซีอิ๊วดำกันนะทุกคน นี่นะครับผมจากนั้นก็ขยำคลุกเคล้าเลยทุกคน นี่นะครับผม นี่ฮะก็จะได้ เส้นใหญ่ที่สวยงามอย่างนี้นะทุกคนแล้วเราก็จะนำเส้นใหญ่ไปผัด นะครับผม ครับผม ครับผมส่วนประกอบก็จะประกอบด้วยนี่เลยครับผมเนื้อหมูที่เราหมักนี่นะครับหน้าตาก็อย่างนี้นะทุกคนที่เราหมักทิ้งไว้เรียบร้อยครับอันนี้จะเป็นเส้นใหญ่นะครับที่เราคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำเรียบร้อยนะครับด้านนี้ก็จะเป็น คะน้านะครับเห็ดหอมข้าวโพดอ่อนนะครับผมส่วนประกอบของราดหน้าหมูเนื้อนุ่มๆของเราก็จะมีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันดีกว่านะครับทุกคน เราจะทำการผัดเส้นลงไปก่อนนะครับผัดให้หอมนะทุกคน ครับ ผัดเส้นให้เหลืองหอมนะทุกคน ครับผมแล้วก็จะผัดแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดหน้ากันนะครับผม ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยทุกคน จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมนะครับผม ผัดผัดให้หอมเลยครับ จากนั้นก็ตามด้วยนี่นะครับคะน้าครับคน ตามด้วย เห็ดหอมกับข้าวโพดอ่อนนะทุกคน เร่งไฟนิดนึงนะครับผม ผัดให้ผักหอมเลยนะครับ ไฟนิดนึงนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับผม ใส่ไปเลยง่ายๆบ้านๆครับ ใส่ไปนะครับผม นี่ครับใส่ไปประมาณนี้นะประมาณครึ่งลิตรนะทุกคน หรือน้อยกว่าได้นะครับแล้วแต่ปริมาณผักกับเนื้อหมูนะครับผม สัดส่วนแต่ละบ้านแต่ละ ครั้งที่ทำก็อาจจะไม่ตายตัวนะทุกคน แล้วแต่จำนวนปริมาณของคนในครอบครัวเนาะ เพราะว่าบางบ้านก็มีหนึ่งถึงสองท่านบางบ้านก็มีห้าถึงหกครับก็ กะ ประมาณคาดคะเนเอานะครับ เราต้มผักจนน้ำเดือดสุกนะครับผมจากนั้นก็ใส่หมูลงไปเลยทุกคนหมูที่เราหมักปรุงรสไว้นะครับผม แล้วก็ จะปรุงรสชาติเลยนะทุกคนเพราะว่ารสชาติในหมูหมักก็อาจจะ จืดไปนิดนะครับผมเราจะปรุงรสชาติเพิ่มนะทุกคนใส่แป้งมันไปครับผม ด้วยเต้าเจี้ยวครับผมนี่ นะครับแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะทุกคน นี่ครับผม ก็กะนะทุกคน งานนี้ก็กะคาดเทลงเลย นาน นี่ครับผมน่าทานไหมทุกคนน้ำราดหน้าของเรา ข้นๆเลยครับหมูนุ่มๆเลยนะทุกคน แล้วก็นี่ครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับผม กะเอานะครับประมาณนะสองช้อนนะทุกคน เพราะว่าถ้า รสชาติกำลังกลางๆก็ใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านก็สามารถปรุงพริกน้ำปลาน้ำตาล น้ำส้มสายชูข้างนอกได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปปรุงรสข้างนอกนะใส่พริกปรุงพริกป่นอะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้เราก็จะทำรสชาติกลางๆครับผม แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับกับ น้ำราดหน้าของเราคน น้ำราดหน้า เส้นใหญ่นะครับเส้นราดหน้าหมูหมักเส้นใหญ่เนื้อนุ่มๆกันไปเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับราดหน้าหมูหมักนะครับ เส้นใหญ่ครับน้ำข้นๆ จุใจกันไปเลยนะครับทานกันได้ทั้งครัวเรือนการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับทำของ O jO ชาแนลครับทำแบบเมนูบ้านๆนะทุกคนไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายครับแต่ว่ารับรองอร่อยแน่นอนครับผมถ้าไม่อร่อยก็ไปปรุงข้างนอกอีกทีนะทุกคน แต่รับรองเด็ดครับผม จากนั้นพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผมเดี๋ยวเราเสิร์ฟกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมเดี๋ยวเรา ตักน้ำราดกันนะทุกคน นี่ครับ นี่ครับผม นี่เลยครับผมราดหน้าหมูหมักนุ่มๆกับ O jO ชาแนล ครับน่าทานไหมครับ อย่าลืมฝากมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับหวังว่าทุกคนคงชอบนะครับเมนูราดหน้าหมูหมักของผมนะครับทำง่ายๆกับ O jO ชาแนล นะครับผม เรียกว่าใครๆก็สามารถทำทานที่บ้านได้นะครับวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากที่สำคัญอร่อยอร่อยแน่นอนครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับนี่เลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนล กันเช่นเคยครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย